อี
กูก็ไม่รู้ว่าใครแม่งเอาไปซีร็อกซ์ แต่แม่งแจกกันทั่วเลยวะ
โอ้ยเชี่ยเอ้ย
แต่กูรู้นะว่าใครเป็นคนเอาไปให้มิ้งอ่าน กูไปถามพวกห้องหนึ่งมาแล้วคนให้ชื่อเมย์
เม เมลีเหรอ
นั่นเป็นพี่มหกเว้ย
หรือว่า เมคัตเตอร์
อีนั่นยังแอดมิดอยู่เลย
หรือว่า เมเปิล
นั่นมันเลสเบี้ยน
หรือว่าจะเป็น เมธา
ไอ้เฮียนั่นพ่อกู
โอ้ยกูคิดไม่ออกอะเนี่ยเมไหนวะ
เออเมไหน
แล้วเมไหนอะ
ก็เมไหนนั่นแหละชื่อมันคนที่หน้านิ่งๆไม่ค่อยคุยกับใครอ่ะที่อยู่ห้องเดียวกับมิ้งอ่ะ
มึงมันคือสไตล์กันให้หมด
พี่ระวังจอ
เฮ้ยน้อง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 เดี๋ยวดิเดี๋ยวก่อนจะไปไหนอ่ะเดี๋ยวก่อนดิเฮ้ย เฮ้ยน้อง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 แล้วสแตนอ่ะ
เสียเวลาค่ะ หนูต้องรีบไปเรียนพิเศษ อีกสี่ปีจะสอบแกดแพดแล้ว
ชื่ออะไรนะ ไม่เคยเห็นหน้าเลย
มันชื่อเมย์ไหนค่ะ เป็นพวกไม่เข้าสังคม หรือเรียกง่ายๆว่าเพื่อนไม่คบ
นอกคอก
แกะดำ อินดี้
ขี้เหงา สันโดษ
เป็นอะไรกันอะเป็นแค่เมไหนอะ ก็น่าจะรู้ตัวนะว่าควรอยู่แค่ตรงไหน พร้อม สาม อย่าเข้ามาสี่
หยุดนะ แม่หนีแล้ว
กูเมลีด
เอ้า โอ๊ย
เฮ้ย เอาใหม่ พร้อม สาม สี่
อย่า